กุ้งแช่น้ำปลา vs กุ้งแช่น้ำปลาร้า
วันนี้เราจะมาทำกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็แช่น้ำปลาร้านะคะ กุ้งตัวใหญ่มากนะคะ กิโลละ250 จะได้ประมาณ 24 ตัวนะคะ 1 กิโล ล้างให้สะอาดสัก 2 น้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปอกเปลือก แล้วค่อยจะมาล้างด้วยน้ำโซดานะคะ
เราแกะให้ดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ต้องเอากรีออกค่ะ กรีนี่จะแหลมนะคะ เดี๋ยวจะแทงได้นะคะ กรีกุ้ง แล้วก็เหลือหางนะคะ เหลือหางไว้ จะได้จับง่ายตอนที่กินค่ะ เสร็จแล้วก็ ผ่าหลังนะคะ เพื่อเอาขี้ออก นี่เลยค่ะ นี่ เส้นนี้ นี่มาทำความสะอาด กุ้งนะคะ โดยการใช้โซดาแช่เย็นนะคะ ล้าง จะล้างไม่ให้คาวนะคะ เราจะล้าง2น้ำ อันนี้เราจะเอาไป เททิ้งก่อนค่ะ จะล้างรอบ2นะคะ โซดาขวดที่2นี่ค่ะ เทไปเลย เราจะแช่สัก 2-3 นาทีแค่นั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปเข้าตู้เย็น นะคะ ดูน้ำ
นี่ก็ประมาณ 3 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาน้ำเททิ้งนะคะ แล้วเดี๋ยว เราจะมาหมักกุ้งกันค่ะ แล้วเข้าตู้เย็น ตอนนี้เราก็ให้กุ้งสะเด็ดน้ำนะคะ ให้กุ้งสะเด็ดน้ำก่อน ระหว่างนี้นะคะ เราจะมาเตรียม น้ำแช่กันค่ะ วันนี้อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะ ว่าเราจะทำกุ้งแช่น้ำปลากับกุ้งแช่น้ำปลาร้า เดี๋ยวเราทำ2สูตรเลยนะคะ เรามาทำ น้ำแช่ก่อนนะคะ อันแรกจะทำน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้านี้ได้จะเป็นปลาร้าโหน่งโคตรนัวนะคะ ของคุณน้อยนะคะ ของคุณน้อยเฟซบุ๊กคุณน้อยค่ะ น้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ที่เราต้มนะคะ สัดส่วนนะคะ น้ำตาล ครึ่งกิโลนะ 500 กรัม แล้วก็ใส่น้ำ 600 ml ค่ะ ใส่ไปก่อนนะคะ 1 กระบวยนี้เท่ากับ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมค่ะ ค่อยเติมว่า เราจะชอบหวานชอบเค็มแค่ไหนนะคะ อันนี้สำหรับอันนี้ปลาร้าเราก็จะใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไป 1 กระบวยก่อนก็คือ 3 ช้อนนะคะ ต้องใส่ปลาร้า เอ้ย ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มค่ะ ใส่อีก 3 ช้อนนะคะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราทำน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำน้ำแช่เป็นน้ำปลานะคะ วันนี้เราใช้เมกะเชฟนะคะ 1 ตะบวยนะคะ แล้วก็ เป็นน้ำตาล น้ำตาลก็ 1 กระบวยนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ ต้องเติมน้ำตาล เราเติมน้ำตาลแค่2ช้อนพอค่ะ เป็น 5 ช้อน เดี๋ยวเราก็จะเอากุ้งแช่เลยนะคะ เดี๋ยวใน12 อุ้ยแม่ เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าค่ะ กุ้งกิโลหนึ่งเราจะได้ 24 ตัวนะคะ ไซส์นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป แช่เย็นไว้ก่อนสัก 20 นาทีนะคะ
ที่ทำ2สูตรเพราะว่าอยากกินทั้ง2อย่างเลย ซีนก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปแช่
เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ
จะทำน้ำจิ้ม2ถ้วยนะคะ ก็จะใช้กระเทียมไทย นะคะ วันนี้ใช้กระเทียมไทยหัวครึ่งนะคะ จะโขลกให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่พริกนะคะ ละเอียดขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่พริก นี่พริกแดงจินดาค่ะ ตำพริกแดงจินดาแหลกแล้วนะคะ ก็ใส่ พริกขี้หนูสวนค่ะ เพราะว่าพริกแดงจินดาเนี่ย เปลือกเขาจะเหนียวค่ะ เดี๋ยวเราก็โขลกอันนี้ต่อไปอีกนะคะ มาทำน้ำจิ้ม ซีฟู้ดหรือใช้น้ำปลาก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าว ต้มนะคะ 1 กระบวยนี้นะคะ ก็คือ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาเท่ากันค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำมะนาว คั้นสดๆนะคะ ใส่น้ำมะนาวเท่ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะชิมรสก่อนนะคะ ใส่ไปแล้วอย่างละ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวขอชิม อันนี้ตามชอบนะคะ จี๊ดจ๊าดมากเลยค่ะ ขอเติม น้ำมะนาว 1 ช้อน แล้วก็เติม น้ำตาล 1 ช้อนค่ะ โห รส เสดิร์ดมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวขอใส่น้ำตาลก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปตวงปลาร้านะคะ ใส่น้ำตาลไป เหมือนกันค่ะ ก็จะใส่ เป็น 4 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ น้ำมะนาว นี่ อันนี้ขาดไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ ใส่เพิ่มอีก 1 ช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิม ปลาร้าโหน่งของคุณน้อยนะคะ ชิมก่อน รสชาติเป็นยังไง แล้วใส่น้ำตาลอีก 1 ช้อนเข้าไปนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ
ตอนนี้กุ้งแช่น้ำปลานะคะ เราก็ออกจากตู้เย็นมาแล้วนะคะ 10 นาทีสุดท้าย คุณพรเอาใส่ที่ช่องฟรีซนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาจัดในจานเลยค่ะ ต้องคีบออกนะคะ คีบออกแล้วมาจัดจาน นะคะ คีบออกจาก ในน้ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนจัดเลยค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาร้าเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเอาน้ำจิ้ม ราดลงบนตัวกุ้งเลยค่ะ ราดให้ ชุ่มๆหน่อยนะคะ แต่เวลาที่เราทานเราก็จะสามารถ ตักน้ำจิ้มปลาร้า ราดอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ กินกับมะระและกระเทียมเข้ากันมากค่ะ เรามาราด กุ้งแช่น้ำปลากันค่ะ ก็เอาน้ำจิ้มราดลงไปบนตัวกุ้งเลยค่ะ ราดตามชอบเลยนะคะ ใครชอบชุ่มๆก็ราดลงไปเยอะๆนะคะ กินกับมะระกับกระเทียมนะคะ เข้ากันมากนะคะ ชอบเยอะๆก็ราดเยอะๆเลยนะคะ แต่เราก็เอากุ้งจิ้มที่น้ำจิ้มได้อีกนะคะ เวลาที่กิน
กุ้งแช่น้ำปลา vs กุ้งแช่น้ำปลาร้า ของครูธนพรค่ะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Easy Doing หน่อยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching and subscribe.